สบายดีทุกทุกคนเนาะมูนีกาสมาแนะนำวิธีการตั้งวีเซหรือสมัครวีเซ็ตลาุูเลยปีนี้2 0 0 4เนาะเดี๋ยวว่าวิธีการสมัครแหแนวใดเดี๋ยวเฮาไปเริ่มเฮ็ดนำกันเลยก่อนอื่นหมดให้ทุกคนโหลดวีเซตมาก่อนเนาะให้พิมพ์คำว่าวีเซแบบนี้อาจารย์มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะขึ้นวีเซแบบนี้เราให้เฮา download. ดาวน์โหลดหลังจากที่ดาวน์โหลดแล้วเฮาก็เปิดได้เลย แต่ขอแนะนําแบบนี้เนาะก้อนจิสมัครวีซ่ได้เ <Yeah. S 1> บอร์เขาต้องเขาต้องมีเบอร์ที่ลงทะเบียนแล้วย้ําเลยว่าเบอร์ที่ลงทะเบียนที่ได้ลงทะเบียนจากศูนย์ยูนิเทลแล้วเนาะหรือว่าราวทุลคมอีตอล์ทุกๆเครือข่ายเนาะฮาต้องลงทะเบียนก่อนอันดับแรกต้องลงทะเบียนก่อนแล้วอันดับที่สองแม่นเบอร์ที่บเคยสมัครวีซ่มาก่อนแม่แต่ครั้งเดียวคันเบอร์ที่เคยสมัครวีซ่ามาแล้วมาสมัครหม่แม่นบอสมัครหตุใดเนาะ หรือสมัครได้แต่อาจจะเหนให้ร i เซ็ตนะตัวนั้นบล็อกหรือร i เซ็ตที่เขากาลังจะตั้งนี่บนะล็อกเนาะกรณีที่เอาเบอร์เก้ามาตั้งที่ที่เบื่อร i เซตเนาตัวเก้าทึงบล็อกแต่ว่าเขาใส่เบอร์ o, นั้นและเขาเอาเบอร์ o, o, ตัวนั้น,น,นเข้ามาตั้งอีกร i เซตตัวใหม่เขาก็ึงบล็อกเ่นกันแล้วตัวที่สามเนาะแล้วเวลาที่เขาสมัครแล้วเนาะ หรือเวลาที่เขาจะสมัครใหม่ที่เาเคยสมัครมาแล้วหรือเขาเคยตั้งมาแล้วให้เขาลบปีเซตออกกนลบปีเซตแล้วโลดไม่เข้ามาแล้วมาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะให้เข้าสู้ตรงทะเบียนตัวสีขาวนี้ได้เลยหลังจากนั้นสมัครผ่านด้ยอุปกรณ์พบพาแล้วให้เขาใส่หูปใส่ซื่อหรือเขาจะใส่อ่ซื่อก้อนหรือหูปตำหลังก็ไดนะ้เนาะเอาสมมุติเราใครจะใส่ตัวนี้เนาะ บอสตันอ้าวสมมติว่าเขาจะใส่แบบนี้เนาะหรือทุกคนอยากใส่หูแบบใดกัไดดเนาะเดี๋ยวไปเปิดไฟกัน,น,กน,กนหลังจากเขาใส่หูแบบนี้แล้วอ่าผมแม่นหูหลังจากได้ซื้อแบบนี้แล้วเนาะ แล้วให้เราเลือกภูมิภาคหรือประเทศที่เราต้องการถ้าเราเบอร์สมมุติว่าเราเบอร์ไทยไทย,ไทยตั้งเราก็สามารถใส่เบอร์ของไทยเลยหรือเอาเบอร์ประเทศใดก็สามารถใส่เบอร์ประเทศนั้นโซ่ค่อยจะใสมม่เบอร์ลาวเนาะอาจจะใสมม่ลาวเลือกลาวแล้วหลังจากที่เลือกได้แบบนี้แล้วเนาะให้เราใส่เบอร์โทรตามด้วยสองศูนย์ก่อนขึ้นหน้าด้วยสองศูนย์ แล้วใส่เบอร์โทรหลังจากนั้นใส่รหัสผ่านรหัสผ่านแนะนำแบบนี้เนาะสมมุติว่า a 1 2 3 4 5 6 7แบบนี้ก็ได้หรือสมมุติว่า hs 3โตตามด้วย2 2 3 3 4 4แบบนี้ก็ได้อาบวให้ใส่แบบเดียวกันเมื่อสมมติว่าภาษาังคิดภาษาังคิดมาเลยแบบนี้ อาจจะบบได้เนาะหรืออาจจะได้แต่ว่าอาจจะลงกระได้บางเทถอเนาะให้แนะนําวิธีการใส่ให้ผ่านง่ายที่สุดก็คือภาษาอังกฤษตามโดยตัวเลขแบบนี้โอเคเนาะหลังจากที่เราใส่รหัสผ่านแล้วแลเราก็สามารถหากามาติ๊กบนนี้ได้เลยติ๊กหนึ่งบ้านแล้วยอมรับตอนนี้มันกำลังดำเนินไปเนาะ โอเคเนาะมาอาจจะซาไปน้อยนึงอาจจะโลกหลเทือได้เนาะโอเคเนาะหลังจากขึ้นแบบนั้นเอาเลื่อนไปให้สุดแล้วติ๊กที่สัญยอมรับหรือบ้าอ่านได้แล้วเอาเลื่อนให้สุดเลย เบลลเลื่อนสุดเขากับโบเลื่อนเนาะติ๊กนี้แล้วถัดไปทุกๆขั้นตอนมาอาจจะคือว่าซาซาคือว่ามันค้างที่แท้มันกันบบบค้างเนาะแต่ามาอาจจะมีความซาเท่านั้นโอเคเนาะหลังจากคราวนี้แล้วให้เฮายืนยันตัวนี้ยังบบขึ้นมาเนาะอ่าเริ่มเลยตัวนี้ไม่ล่าสุด 2, สองพันซาซีเลยเนาะ มาเบิ้งงลำกันแล้วเลื่อนโอเคแนละ้วหลังจากที่ผ่านแล้วบัน,นี้แล้วมันเป็นโซมาซซี่เนาะอ่าวคาว่าวาเลนตี้เพลเมนหรือการเนาะวาเลตี้โค้ดเนาะ QR สแกนบายอนาเตอร์ยูสเซอร์หมายถึงว่าอ่า ..QR ตัวน,นี้แม่นเคลื่อนมาสมัครแบบนี้เนาะมันก็คือ h o w d ใ s this, ้ QR สแกนนั่นเองนะครับคลิกไปที่ QR สแกนตัวที่2หลังจากนั้นเ o าก็สแกนตัวนี้มันล่าสุด2 0 0พัซี่เลยเนาะอาจจะใส้อีกหน่วยหนึ่งสแกนเนาะโอเคนะหน่วยนี้กำลังสแกน อน no ู่นนี um> out, nice. ่สแกนน่ oui ่นที่จะเี <to r> <rix> <ries to dry> ่จะสแกนนี้นะมันจะเขียนว่าคอนเฟิร์มอยู่นี่แต่ว่าบนบนได้เห็นเนาะมันเป็นอีกหน่วยหนึ่งคำว่าการยืนยันสำเร็จแล้วอันย้อนกลับไปที่สมัครสมาชิกอ่าหอกระทาะัสผ่าดบันนี้ถ้า OTP เนาะ เบอร์นี้เขาตั้งใส่แบบนี้สมมติว่ากรณีหาใส่ศูนย์สองศูนย์ทางน้าน,นี่อาจจะบดได้เนาะเขาต้องใส่แบบนี้แล้วตามด้วยสองศูนย์สี่ศูนย์สองเจ็ดเจ็ดเขียนเนาะถัดไปเบอร์ต้องได้ลงทะเบียนก่อนถ้าว่ากรณีที่บุลงทะเบียนแม่นบุสมารถใส่ได้เนาะสี่ศูนย์สองเจ็ดสามต่อสี่ศูนย์สองเจ็ดสามต่อ อามันกำลังลานไปเนาะโอเคตกลงอนันนาตอาจจะซาแต่ตัวนี้เป็นสมาร 2, สองพันซอรซี่เลยล่าสุดเลยลองไปเห็ดกันเบิ้งเนาะ ส่วนสอนี่จะมีสแกน qr ตัวนั้นแล้วให้เขาสแกนเขาแต่ว่า2องพมันจะขึ้นมาแบบนี้โหลดไปเลยเนาะกำลังโหลดอยู่ จะกลับมานานี่อีกละโอเคถัดไปยอมรับถัดไปยอมรับอาตัวนี้เราจะเปิดเทากับามารถเปิดได้เลยต่อไปแล้วกาเฮนดีโอเคนอกจากนั้นมันก็ถือว่าการสมคร t ทว s e t เราถือว่าสำเร็จเส็ิ้ิแล้วแต่เขาเบิ้งนี้คำว่ายินดีต้อนรับสู่ทีมวิเซนแอปส่งข้อความต่างๆตอนนี้เลย แล้วหลังจากนั้นมันจะขึ้นแบบนี้แล้วแนะนําเลยให้เอาไปเปลี่ยนไอเดียตอนนี้อ้าไปเปลี่ยนรูป,ปภาพตอนนี้มือที่เราสมัครเขาต้องเปลี่ยนรูปภาพในมือน,นี้เลยตอนวิธีเปลี่ยนรูปภาพกับบรยากแต่เขาที่รูปภาพแล้วเลือกตัวสามจุดจากนั้นเลือกที่อัลบัม้มโอเคเนะหลังจากที่เขาได้รูปภาพมาแล้วแบบนี้เขาการบันทึกหรือว่าตกลงเลยการอัปโหลดอาจจะซ้าเนาะตัวนี้ ปีสองพันสิบอัน,น้ก็เปลี่ยนไปเกือบว่าการสมัคร Vi วิซนี่เกือบไปเปลี่ยนไปเกือบหลายเติมเรือเปลี่ยนไปหลายเติม,ลตมแล้วไอดีขาก็สามารถเปลี่ยนไอดีได้เลยในมือนี้ถ้าหอาอยกถึงบอกเนาะหากเปลี่ยนไอดีเลยอ่าใส่รหัสผ่านก่อนก่อน,อนส่เอกเปลี่ยนไอดีหต้องใส่รหัสผ่านก่อนเนาะหลังจากใส่รหัสผ่านแล้วหาก,กติ๊กไปแบบนี้แล้วหอกเปลี่ยนไอดีหอกได้เลยอ่าไม่ใช่ตอนนี้เนาะเปลี่ย ID, บบนไอดีสมุตรว่าการ อ่าแบบนี้ก็ได้เนาะอ่าแปดสองสี่ห้าหกมาสองห้าหกแบบนี้หรือว่าสองห้าหกก็ได้ก็ใส่แบบนี้เนาะเป็นไอเดียของเขาตัดต่อาตาตาอ่าสันเห็นด้วยเนาะยอมหับมัน แต่ว่าไอดีนี้อ่าหนึ่งปีสามารถเปลี่ยนได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นหนึ่งปีเปลี่ยนในหนครั้งเด้อสำหรับไอดีโอเคเนาะถือว่าสาเร็จเสร็จสิน้นอีซ็ตของเฮาแล้วที่สําคัญที่สุดก็คืออย่าลืมโพสต์นั่นเองเอาวโพสต์กันเลยเขาก็ัมาโพสต์แต่ควนี้แล้วแต่เข้าที่ตัวนี้เลยแล้วหลังจากนั้นเลือกโพสต์ตัวนี้แบบนี้ บันอัดตกลงให้มันหลังจากได้แบบนี้เฮาสามารถเขียนข้อความใส่ได้เนาะ Hi เขาค่ะควาา่าใหเดือนนี้เดือนนั้นได้ January February March เดือนนี้ให้เเน,นะาใส่แบบนี้กันได้แล้วเผยแร่หลังจากนั้นการหรือว่าการจดจำรูปภาพของเฮาหรือว่า,าการโพสของเฮา มันก็จะขึ้นอยู่นี่แล้วเนาะหลังจากที่เอาไปเปลียนใส่ไอตัวหม่มันก็จะขึ้นเห็นอยู่นี่คือเก้าแต่ว่าการโอเคแล้วเนาะสาหรับการสมัครวีซ่าลาสุด2,000สสสำหรับใครที่ต้องการเอาไปสมัครก็สามารถเห็นได้เนาะแล้วใครที่ว่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวจะมาตอบให้ไวที่สุดเท่าที่จะตอบได้เนาะอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจที่ติดตามอับสมตั้งคลิปนี้เนาะตั้งแต่ต้นจนจบขอขอบใจ